สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Banana Dave สัพเพเหระนะคะ วันนี้กล้วยจะพาไปทำต้มยำปลากระป๋องนะคะ มีปลากระป๋องเหลืออยู่หนึ่งกระป๋องก็จัดซะเลยวันนี้มาทำต้มยำกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูเครื่องปรุงก่อนนะคะว่ามีอะไรแล้วแต่ละอย่างมีประโยชน์ต่อร่างกายเรายังไง ไปฟังกันเลยค่ะ ปลากระป๋องนะคะ ต้มยำปลากระป๋องก็ต้องมีปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องจะมีสารอาหารจำเป็นในการเสริมสร้างกระดูกนะคะ ทั้ง สิบหก ชนิดนะคะ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารไคโคปินไลโคปินนะคะ ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ต่อมาก็ตะไคร้นะคะ ช่วยบรรเทาอาการหวัดนะคะ รักษาความดันโลหิต แก้กระษัยเส้น แก้ลมได้นะคะเพื่อนๆ ต่อมาก็คือข่าค่ะ ข่าเนี่ยเขาจะช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แก้ลมพิษนะคะ หอมแดงนะคะ เพิ่มอุณหภูมิในร่างกายค่ะ บำรุงสมอง ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี รักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ต่อมาก็มะเขือเทศค่ะ ต้านความเสื่อมของร่างกาย ช่วยการไหลเวียนของโลหิตได้ดีทีเดียวละค่ะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นพริกนะคะ พริกเขาจะทำให้อารมณ์ดีค่ะ เสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะ ทำให้เจริญอาหารได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ต่อมาอันนี้ก็คือใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนะคะ จะช่วยการต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะเพื่อนๆ บรรเทาอาการช้ำในได้ แล้วก็บรรเทาอาการไอได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะ บรรเทาอาการปวดศีรษะแก้อาเจียนเป็นลมค่ะ รักษาความดันโลหิตสูงและต่ำได้ อันนี้พริกป่นค่ะ ก็เช่นเดียวกับพริกที่ได้แนะนำไป สุดท้ายของเราก็คือผักชีฝรั่งค่ะ ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ตั้งน้ำร้อนให้ร้อนแล้วก็เดือดเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เราก็จะนำพวกเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ข่าลงไปนะคะ ตามด้วยหอมแดงเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้มไปสักพักนึงก่อนนะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเยอะนะคะ เราก็จะมาใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะเพื่อนๆ คราวนี้ก็โยนพริกลงไปเลยค่ะ โยนพริกสดอะโยนลงไปเลยค่ะ เพื่อให้รสชาติของต้มยำเรามีรสเผ็ดนิดนึง แต่ถ้าที่ใส่ลงไปนี่ไม่พอเราก็จะเอาไปโรยพริกป่นข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เราก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็จัดเยอะหน่อย ใครชอบ เปรี้ยวนิดนึงก็ใส่นิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เอาเข้าเอารสชาติที่เราชอบกินกันละกันนะคะเพื่อนๆ สูตรอาหารไม่มีการ กะเกณฑ์ตายตัวค่ะ อยู่ที่ผู้ทานนะคะ ว่าชอบรสไหนรสอะไร ใครจะกินแบบไหน ก็ปรุงเอาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วค่ะ เราก็จะได้ทานต้มยำปลากระป๋องรสแซ่บของเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยใบผักชีฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ทานเยอะใส่เยอะทานน้อยใส่น้อย จัดไปเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ต้มยำปลากระป๋องของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ คลิปนี้กล้วยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กล้วยมาตลอดนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ